ตายแล้วเนี่ย เป็ดก็ไม่ไข่สักที
โอ้
แดดก็ร้อน
เฮ้ย มึงไปเอาซีเล็กมาทำไม
ไข่สักที
พรีเซนเตอร์ครับ
เขากลับไปแล้ว เฮ้ยเป็ดเต็มเลย
ฮะ
เนี่ย
เป็ดเหรอ
จะเดินยังไงลูก
ให้ปลาตาดีนแดกแม่งเลย
ไม่ได้ โน่นจะขอเป็ดแม่บอกให้เอาเป็ดลงไป เฮ้ย
คุณครับ
ว้ายตายแล้วแต่คนนี้แกจะมาแกล้งลูกเป็ดใช่เหรอ
ผมคนครับไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
รูปร่างเหมือนด้วย เฮ้ยจะเดินยังไงเนี่ยโอ้โหเป็นฝูงเลย
ไอ้เป็ด
เนี่ยนะเป็ดเหลืองๆน่ะ
ลิเกปัญญาอ่อน เล่นก็เล่นกันได้เป็ด
ตายแล้ว
มันเป็นเรื่องติ้งต่างสมมติขึ้นมา
นี่ แกอย่ามากินลูกเป็ดใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเอาตังค์ก่อน
นะครับ
ครับ
ตายแล้วเฮ้ยไปบอกสิ
ครับผมครับ
ไปบอกให้เขาไปหลบก่อนแล้วให้คนเดินไปได้หน่อย
ได้ฝ่าบาทคือว่าคุณครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
ผมอ่ะจะเดิน
เป็นอะไรอ่ะ
กลัวเป็ดอ่ะ
มึงก็บ้าตามนะ
คุณครับคือ
ว่ายังไงคะ
ผมจะเดินผ่านไปอะครับคือคุณเอาเป็ดคุณหลบไปก่อนได้ไหมครับ
ไม่ตายแล้วนี่ขอโทษทีนะคะคุณลูกเป็ดฉันเนี่ยมันเป็นสัตว์มาฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
คุณเป็นคนใช่ไหม
คุณครับ
ถ้าเป็นคนก็ต้องฟังภาษาคนรู้เรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหลบให้เป็ดฉันเดินไปก่อนสิ
อ๋อได้
เนี่ย
เป็ด
เป็ดมันกัดขา
เป็นปัญญาอ่อนมึง
ครับ
ใช่ เป็ดเป็ด
ไปแกล้งป้าเขา
กูตกใจเป็ดเนี่ย ขอบคุณ
ป้า ขอบคุณป้าซิ่งมากครับ
ครับขอบคุณป้าครับ
ดี
น่ารักมาก
คุย
ไม่ป้าไม่ มา
ครับขอบคุณครับ
แหมมึงไม่น่าให้มันเลย มันแกล้ง ขอบคุณป้านะครับไอ้น้ำเพชร
ขอบคุณครับ
ล่วงเลิกหมดมึงนะทำคนตกใจ
ป้าครับ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ป้าซื้อซีเล็กอย่าง
ไม่ทำอะไรป้าเลยนะ
เจ้าไปแกล้งป้าเขาจับ
ระแวงระแวง
เอง
ขอบคุณป้าซิ่งนะครับขอบคุณพี่สาว ครับ
เอาบาบาเดินเข้าไปคุยเขาสิ
น้ำเพชรน้ำเพชร ขอบคุณครับ
เวลากันนิดหนึ่งนะครับ
มึงไม่คุยกับเขาหรอ
ก็คุยกับเขาแล้ว
เขาว่าไง
เราเป็นคนเรารู้เรื่องอ่ะเราต้องเดินหลบเป็ดเขา
อ๋อเราต้องหลบเป็ดให้เป็ดเดินไปก่อน
ใช่
เวรกรรมของคนจริงๆเอางี้ แล้วแต่เขาฝ่าเป็ดไปได้ยังไงเนี่ย
ค่อยๆเดินไป
เนี่ยคุณเอางี้นะเดี๋ยวฉันหลบเป็ดให้ก็ได้
ใช่เราให้เป็ดฉันเดินไปก่อนสิ
มันจะหลบยังไงแล้วมันโอ้โหแล้วมันจะมากินขาไหมเนี่ย
ค่อยๆเดินมา
เดินไม่ได้ต้องโดดแล้ว
เป็ดไม่
เป็นฝูงครับตั้ง500ตัวครับราชตลก
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยตายแล้วมีแต่ นี้ เห็นไหมเนี่ยเหยียบลูกเป็ดฉันตายแหมมันน่าไหมเนี่ย
เจ้าของเป็ดโมโหครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเจ้าของเป็ดเหยียบตายมากเลยครับเนี่ยครับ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 
โอ้โห
ครับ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 
นั่นเบรกหรือปากเป็ด นี่
ครับ
เหยียบตายเยอะกว่าฉันอีก
เตะเลยนี่สองตัวเลย
เฮ้ยสองคน
ห้ามหนีไปไหนนะเดี๋ยวฉันกลับมาเคลียร์ด้วยเดี๋ยวเอาเป็ดไปเก็บก่อน
ครับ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 9
กลับ
9 8 8 8 8 9 9 9 9 8 8
นั้นขึ้นสมองแก นี่มีเป็ดด้วยเหรอ
มีดิไปแล้วก็ก้อนไปแล้วเนี่ย
ฉันเอาเป็ดไปเก็บแล้ว
ของดีเนาะ
นี่เนี่ยคุณขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจ
นี่ไม่ต้องมาพูดดีเลยดูสิเนี่ยลูกเป็ดตั้ง 500 ตัวเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เช้าแล้วไข่ก็ยังไม่ยอมไข่ไม่อยากลูกเป็ดฉันตายอีกกลับไปโดนมันตีตายแน่เลย
ตายแล้ว แบม ฉันขอโทษฉันไหว้ละ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีเจตนาจะไป อะไรเฮ้ย เอาแล้วไง
ตายแล้ว
เขามองใครวะเนี่ย
ดูท่าทางนะผู้ชายคนนี้น่ะต้องเป็นคนมีกระตังแน่ๆเลย อยากมาเหยียบลูกเป็ดเราตายเดี๋ยวต้องขอยืมตังค์สักหน่อย
ตายแล้ว แม่คนนี้เห็นหน้าแล้วทำปากมุบมิบมุบมิบอยู่คนเดียว จะปั้มเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว้ายตายเลย
ตายแล้ว สองคนนี้ซุบซิบกัน หรือจะขโมยกางเกงเรา
แล้วก็เกมมึงหน้าขโมยมากเลย
ได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวฉันละจ้าฉันเป็นคนดี
ก็เธอสู้ที่อยู่คนเดียวว่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็เธอมาเหยียบลูกเป็ดฉันตายนี่ ก็อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ขอตังค์500
เฮ้ย เอาแล้วไง เพิ่งรู้จักกันนี่ชื่อกันไม่รู้เลยว่าขอตังค์500ฉันมีฉันให้เกิน500เลยแต่ว่าฉันมาตัวเปล่า
ไม่มีเลย
เพิ่งกลับจากสำนักดาบไม่มีเงินติดตัวมาเลย
ไม่มีก็ไม่เอา
ขอโทษนะ
เดี๋ยวและแกพอจะมีไอ้นั่นมั่งไหมล่ะ
เอาไม่คิดอีกแล้ว
อะไรรู้
ใจเย็น ไม่ถามดิถามเลย
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
ไข่อะ
เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย มึงเอามือกูปิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตังค์เลย
ทำไมอ่ะ
จะเขาเอาไข่อะไร
มึงคิดที่ไข่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ปิดไปก่อนก็ได้ไหม เขามือหรือของกู เดี๋ยว
มีหรือเปล่า
ถามอย่างนี้จะตอบไงวะเนี่ย ผมเขินเลย
มี พี่บอกมี
มีสิ แต่ มีมาน้อยจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
แกยังไม่เคยเห็น
เห็นอะไรวะ
เห็น อะไรเนี่ย
อยากได้สัก500จ้ะ
โอ้โห
อะไรนะ
เขาจะเอา500เลย
500โอ้500ไม่เดินอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
คุณพูดถึงไข่อะไรอ่ะ
หมายถึงไข่เป็ด500 ฟ ง
ก็ไข่เป็ดนั่นแหละมันถือลำบาก
นี่แม่คุณใครจะพกไข่เป็ดติดตัวเยอะแยะขนาดนั้นไม่มี เดี๋ยวทำไมจะเอาไข่เป็ดไปตั้ง500 ฟองมันเยอะนะ
ที่วาสนาออกมาเลี้ยงเป็ดลุงเขาสั่งเอาไว้ถ้าเย็นนี้ไม่ได้ไข่เป็ดกลับเป็น500 ฟองวาสนาต้องโดนลุงตีตายแน่ๆเลย
วาสนา
แล้ว
ลุงให้เอาเป็ดมาเลี้ยงวันนี้แล้วนำไข่กลับวันนี้ด้วย
ใช่
มันมีที่ไหนกันหรอ
โดนแกล้งแน่เลย
ก็ใช่เป็ดมันต้องออกไข่ตามฤดูกาลของมัน
ใช่ ต้องให้ความช่วยเหลือ
วาสนาเธอได้ถูกลุงแกล้งมาแล้วนี่มันเจอฉันสองคนเนี่ยโชคดีแล้วนะฉันจะขอบอกว่าฉันเป็นใครฉันนามราชบุตรกฤษดา
ราชบุตรกฤษดา
ใช่
เป็นเจ้าเหรอเนี่ย
เป็นเจ้า นี่ ฉันสงสารเธอลุกขึ้นยืนคุยตามสบายเลย เดี๋ยวไอ้เรื่องไข่เป็ด500 ฟองนะวางใจได้เดี๋ยวให้มหาดเล็กนำไปให้ถึงบ้านเอาไป1,000 ฟองเลย
ได้จ้ะ
500ก็พอแล้วไหมคะ
ไข่เป็ดจบนะถามอะไรหน่อยต้องตอบด้วย
ไหมคะ
มีนั่นยัง
เอาแยะ
ไอ้
กูคิดอีกแล้ว
เนี่ย
นั่นที่ว่าเนี่ย นั่นแบบไข่หรือเปล่าอะ
ไม่ใช่ มีแฟนยัง
โสดอยู่เลยไหมคะ
จริงนะเฮ้ย บอกเลยว่าชอบคนนี้
เหรอ
มีวิธีไหนบ้างจะให้เขาชอบเรา
เขามีลูกมีผัวยัง
ไม่มีหรอกดูแล้ว
แก
เออ
เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอมีผัวยัง
ฮะ
มีผัวยัง
ยัง
ยัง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 
เดี๋ยว ผัวตายแล้ว
เขาบอกว่ายัง
เขาคงมีใครเขาไม่กล้าบอกนะผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่กล้าบอกหรอกว่าฉันยังไม่มีผัว
เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
ตายแล้ว
ผัวตายแล้ว ไม่ตาย ผัวกูไป
มึงว่าใครวะ
นี่
วิธีไหนบ้าง
ไม่เคยมีเมียเราก็ไม่เคยมีเมีย
ไม่เคยจีบผู้หญิงด้วย
เราไม่เคยจีบไง พี่มันไม่มีเมีย
นั่นหาตีนให้กูอีกแล้ว เราทำได้ดีกว่า เดี๋ยว
ก็ไปจีบเขา
มีวิธีไหนบ้าง
ไปจีบเขา
จีบยังไงเราจีบอย่างเงี้ยจีบนี่จีบ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เพลงอ่ะเพลงเป็นสื่อภาษาหัวใจ
เพลงนี้เป็นร้อยพันเพลง
เพลงมองของสุรพล
อ๋อแล้วชอบเลยนะ
เชื่อผมเถอะ
มอง
แต่
เฮ้ย ไปมองอะไรอ่ะ
มองอะไรที่ไหนล่ะ
ดูเป่าอะไรอ่ะ
ลำเป็ด
อ๋อไปขึ้นดนตรี
แต่
ไม่คืนว่างั้นเถอะ
ลำเป็ดจะได้คึกคืน
ฉันร้องเธอเป่า
เดี๋ยวฉันเป่า
แต่มอง
แต่
เธอสาวเธอสวยพี่จึงได้มอง
แต่
หากน้องไม่สวยพี่คงไม่มองหากน้องไม่แจ่มพี่คงไม่จ้องแต่พี่จะไม่มองให้หัวใจเต้น
แต่
ถ้าน้องสวยแจ่มดังจันเพ็ญพี่คงชอบตายเพราะใจเต้น พี่ไม่เห็นก็คงไม่มอง ไม่มอง มองแต่ นั่นไง
บ้า
หลุดจนได้มึงมาเป่าข้างหูกู
ผมว่าเปลี่ยนเป็นเป่าปีเถอะ ไม่ต้องมาเป่าเลยทำคงทำเป็ด
เอาไปไหนแล้วล่ะ ไม่เอาแล้ว